เจริญธรรมค่ะ
เจริญธรรมค่ะ
มาพบกับเราสองคนกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับการรายงานข่าวคราวความเคลื่อนไหวจากพุทธสถานราชธานีอโศกค่ะ
ค่ะพี่ปุ้ยค่ะหลังจากที่เราได้ไปร่วมชุมนุมนะคะกลับมาที่บ้านราชของเราเองค่ะพี่ปุ้ยซึ่งเราก็ได้กลับมาทำงานต่อนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นการรายงานความเคลื่อนไหวของบ้านราชเองให้กับท่านผู้ชมทราบนะคะ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเองนะคะ
ค่ะ
ทางบ้านราชของเราก็มีรายงานความเคลื่อนไหวมากมายเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะย้อนหลังไปในช่วงของวันชุมนุมนิดนึงค่ะนะคะเจ๊จิ๊บก็จะมีชาวกองทัพธรรมนะคะ ก็ได้ไปช่วยในการชุมนุมในครั้งนั้นด้วยนะคะ แล้วก็ชาวบ้านราชเองก็ได้ไปช่วยด้วยค่ะ แล้วก็เราก็ได้เราสองคนก็ได้ไปพูดคุยกับคุณป้าดพรนะคะ ซึ่งเป็นผู้รับใช้หรือว่าผลชของการดูแลผู้คนนะคะ ที่จะไปร่วมชุมนุมไปช่วยเหลือในการชุมนุมในครั้งนั้นค่ะ
ทีมบ้านราชนะคะเดินทาง ไปกรุงเทพนะคะตั้งแต่วันที่ 20 นะคะวันที่ 20 แล้วเราก็ไปพักค้างที่สันติ1คืนนะคะแล้วก็ คืนที่2เราไปพักค้างที่สนามม้านางเลิ้งซึ่งทางส่วนกลาง ได้มอบหมายงานให้เราไปต้อนรับกาดทีมกาดที่จะมา ร่วมชุมนุมนะคะ500 นาย ในการเตรียมงานก็ สะดวกดีนะคะช่วงที่ไปเตรียมอยู่ที่สนามม้านางเลิ้งเพราะว่าสถานที่อะไรก็อำนวยความสะดวกดีมีห้องน้ำห้องท่า แล้วก็ มีน้ำมี อุปกรณ์แล้วก็เตรียมไปส่วนหนึ่งเราเอาไปจากสันติอโศกนะคะซึ่งการเตรียมก็ใช้เวลาค่อนข้างเป็นวันเลยนะคะไปเตรียม ถังแก๊สไปเตรียมอุปกรณ์ต่างๆเตรียมวัตถุดิบด้วย ก็ประมาณ1วันนะคะที่เราไปเตรียมอยู่ตรงนั้น คือเป็นความรู้สึกที่เราก็เต็มใจที่จะไป เป็นคนรับใช้นะคะ ซึ่งบ้านราชก็จะถนัดเรื่องไปก่อน เราก็จะรู้สึกว่างานนี้เราแพ้หรือเราชนะแต่เราไม่ได้ไปเอาชนะนะคะเราคิดว่าเราชนะใจเราเอง คือเราไม่ได้ไปเกิดความรุนแรงไม่ได้ไปทำความรุนแรงอะไรให้กับ ประชาชนแล้วเราก็ไปเป็นผู้ให้ผู้รักสงบนะคะ เราก็ต้องแม่นประเด็นในจุดนี้ก็เลยทำให้เรา ไม่มีปัญหา แม้จะเหนื่อยนะคะแม้จะเหนื่อยจะไม่ได้หลับไม่ได้นอน แม้จะโอ้กลัวงูอะไรก็ทุกอย่างนะคะที่สถานการณ์นั้นคือมันเป็นผัสสะของจริงที่มากระทุ้งให้กิเลสเราออกแล้วเราสามารถทำจิตทำใจได้หรือเปล่า ถ้าการสอบผ่านของเราการชนะของเราก็คือเราชนะตัวเราเองซึ่งเราไม่ได้ไปโมโหให้ใคร ไม่ได้ตำรวจเราก็ไม่ได้ไปเกลียดไปชังเขาซึ่งเขาก็มาทำหน้าที่ของเขา เราก็ไปทำหน้าที่พลเมืองที่ดีของเรา ก็ คิดว่า งานหนักกว่านี้จะมีอีกก็เลยเป็นการที่ว่าไปแต่ละครั้งก็ไปการเช็คกำลังเรา เช็คอารมณ์เราแล้วก็ เราทำงานผ่านหรือเปล่าเราชนะเราไม่ได้ชนะคู่ต่อสู้แต่เราชนะตัวเราเองหรือเปล่า
ค่ะและนอกจากผู้ใหญ่ชาวชุมชนจากบ้านราชนะคะจะได้ไปช่วยงานตรงนั้นแล้วนะคะก็ยังมีเด็กนักเรียนสสทม.ปลายค่ะก็ได้ไปช่วยงานตรงนั้นด้วยค่ะไปช่วยเตรียมงานค่ะไม่ว่าจะเป็นกางเต็นท์ทำอาหารนะคะ ซึ่งก็เป็นการเรียนรู้แล้วก็การเมืองไปในตัวด้วยค่ะ
ใช่ค่ะพี่ปุ้ยเพราะว่าการไปครั้งนี้เองนะคะไม่ใช่แค่เพียงไปช่วยงานเท่านั้นนะคะพวกเราก็ยังได้ไปเรียนรู้ในเรื่องต่างๆก็อย่างที่พี่ปุ้ยพูดมานะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกางเต็นท์การทำอาหารค่ะซึ่งก็เป็นการเรียนรู้เหมือนกันนะคะพี่ปุ้ยเพราะว่าถ้าเกิดเราเรียนรู้แค่เพียงในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆเราจะไม่ได้สัมผัสกับการปฏิบัติจริงนะคะพี่ปุ้ย
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ อืม
ซึ่งในการไปครั้งนี้เองก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้แบบนอกกรอบค่ะแล้วก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของประชาธิปไตยไปด้วยค่ะ
ค่ะ อืมแล้วก็ปฏิบัติธรรมไปด้วยนะคะ
ค่ะพี่ปุ้ยคะมาพูดถึงเรื่องของการเรียนรู้อีกเช่นเคยนะคะก่อนหน้าที่เราจะไปชุมนุมค่ะพี่ปุ้ยซึ่งก็เป็นวันที่
ค่ะ
16 พฤศจิกายน 2555 นะคะซึ่งนักเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศกของเราฐานงานสื่อสารบุญนิยมนะคะพี่ปุ้ยก็ได้เดินทางไปร่วมโครงการกบจูเนียร์ปี
ค่ะ
4 ค่ะซึ่งก็เป็นของทีมงานกบนอกกะลานะคะก็ได้เดินทางไปที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะซึ่งเป็นการผลิตสารคดีสั้นในหัวข้อกบไลฟ์ไทยแลนด์ค่ะ
ค่ะก่อนหน้าที่จะเดินทางไปมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะ พี่ๆทีมงานกบนอกกะลานะคะก็พาน้องๆ24ทีมสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบนะคะไปเรียนรู้ในสถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ทีวีค่ะซึ่งก็ได้ไปเรียนรู้ ศึกษาเรียนรู้ในการปฏิบัติงานจริงของพี่ๆทีมงานโมเดิร์นไนน์ทีวีนะคะที่เขาปฏิบัติงานอย่างมืออาชีพค่ะ
ค่ะซึ่งในการไปเรียนรู้ครั้งนี้เองนะคะก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการถ่ายทอดสด
ค่ะ
switching แล้วก็การเรียนรู้ต่างๆมากมายเลยค่ะพี่ปุ้ย
ค่ะ
แล้วก็พอไปถึงที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะ
อืม
พี่ๆทีมงานกบนอกกะลาก็ได้แบ่งน้องๆทั้ง 24 ทีมนะคะพี่ปุ้ย
ค่ะ
เรียนรู้ตามฐานงานต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นพิธีกรตัดต่อช่างภาพแล้วก็แผนกอื่นๆค่ะซึ่งในการไปครั้งนี้เองนะคะก็ทำให้น้องๆค่ะได้ความรู้หลายอย่างนะคะเพื่อที่จะมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นการพัฒนาผลงานนะคะหรือว่ายกระดับสมองกับความรู้นะคะพี่ปุ้ยยกระดับความสามารถมาพัฒนางานของตนเองค่ะ
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในการไปครั้งนี้นอกจากจะได้ศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของต่างๆแล้วนะคะก็ยังได้สร้างสัมพันธภาพที่ดีแล้วก็ได้มิตรภาพที่ดีอีกด้วยค่ะ
ก็จริงๆผลงานของโรงเรียนเรื่องอนุรักษ์เรือไทย ก็เป็นผลงานที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะมีความพร้อมในเรื่อง production พร้อมในที่นี้หมายถึงไม่ใช่เบื้องหลังนะแต่หมายถึงเบื้องหน้านี่แหละก็คือดูจากผลงานเบื้องหน้าแล้วมันจะมีความพร้อมในด้าน production มีความลงตัวค่อนข้างสูง ทั้งภาพทั้งเสียงทั้งบท ทั้งเนื้อหาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าความที่ว่ามันมีความลงตัวสูง มีความยิ่งใหญ่ มีความอลังการอยู่เนี่ย มันขณะเดียวกันมันทำให้มีความยาก มีความยากคือแบบบางทีคนดูอาจจะแบบ โอ้โหตื่นตาตื่นใจอยู่จนลืมที่จะรับ message สำคัญสำคัญในเนื้อหาที่เราอยากสื่อสารออกไป บางเรื่องมันอาจจะต้องถูกเน้น ถูกขับหรือถูกอธิบายให้ละเอียดอะไรเงี้ยเรามาดูแบบโหสวยอะเจ๋งแบบลืมพอดูจบแล้วแบบ เพื่ออะไร forward นี่ฉันเคลิบเคลิ้มหลงแบบ เพ้อไปแล้วอะไรเงี้ยแบบอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้message สำคัญบางอย่างที่แบบ ที่ควรจะจดจำในหนึ่งเรื่องอะไรเงี้ย นอกจากความอลังการของงาน production แล้ว เพราะนั้นมันก็ต้องหาวิธีแบบ ใส่จังหวะความแบบสารคดีหนึ่งเรื่องอ่ะมันใหญ่ตั้งแต่ต้นเลยอ่ะแล้วใหญ่ทั้งเรื่องปุ๊บแต่มันบอกว่าบางทีเราความสนุก หรือสิ่งที่เรารับรู้และจดจำมันอาจจะอยู่ที่เลเวลขึ้นลงของจังหวะในเรื่องก็ได้อะไรเงี้ย
ค่ะกลับมาที่บ้านราชของเราเองนะคะ ในช่วงนี้นะคะบ้านราชแล้วก็เด็กนักเรียนชาวบ้านราชทุกคนนะคะ
ค่ะ
ก็มีงานเยอะไม่เบาเลยทีเดียวค่ะ อย่างเช่นฝ่ายกสิกรรมของเรานะคะ ก็เร่งปลูกพืชผักกันอย่างเต็มที่ค่ะ แล้วก็ฝั่งโรงปุ๋ยพลังชีวิตล่ะคะจุ๊บจิ๊บในช่วงนี้มีงานอะไรบ้างคะ
ค่ะพี่ปุ้ยคะของทางฝ่ายโรงปุ๋ยพลังชีวิตนะคะพี่ปุ้ยช่วงนี้เองรู้สึกว่างานจะเยอะมากเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าทางโรงปุ๋ยพลังชีวิตของเราเองนะคะก็ได้พัฒนาค่ะให้
ค่ะ อืม
ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะแล้วก็หลังจากช่วงที่ผ่านมานะคะพี่ปุ้ยก็มีการขึ้นปุ๋ยเยอะมากเลยทีเดียวค่ะซึ่งก็6รถเทรลเลอร์ค่ะพี่ปุ้ย
ค่ะ ค่ะ อืมซึ่งในแต่ละวันนี้ก็จะได้ยินเสียงประกาศ
ค่ะ
ทั่วบ้านราชเลยทีเดียวนะคะว่าให้ไป โรงโฮมบุญนะคะไปช่วยเข็นปุ๋ยค่ะ
ค่ะ งานที่โรงปุ๋ยค่ะ ค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นงานที่เสียสละแล้วก็ได้บุญอีกด้วยค่ะพี่ปุ้ย
ค่ะซึ่งทุกคนที่ไปช่วยนั้นก็ไม่ได้หวังผลตอบแทนเลย ค่ะกลับมาที่ข่าวสุดท้ายนะคะในวันที่ 28 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะเวลา 18 นาฬิกาถึงเวลา 19 นาฬิกา 15 นาทีค่ะชาวบ้านราชเองนะคะก็ได้มีการจัดการประชุมค่ะเตรียมงานแจกโรงบุญนะคะเพื่อฉลองเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะแล้วก็โรงบุญในปีนี้ของเรานะคะก็จะจัดขึ้น 29 โรงบุญค่ะ เฉพาะในพื้นที่ตำบลบุ่งไหมนะคะก็จะมี 8 โรงบุญค่ะแล้วก็อำเภอเดชอุดม 2 โรงบุญอำเภอตะการพืชผล 1 โรงบุญแล้วก็ที่เหลือนะคะก็จะเป็นเครือข่ายชาวญาติธรรมของเราค่ะก็ไปแจกตามพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงแล้วก็หมู่บ้านของตนเองนั่นเองค่ะจุ๊บจิ๊บ
ซึ่งในการแจกโรงบุญครั้งนี้นะคะพี่ปุ้ยก็ได้เริ่มตั้งแต่วันที่
ค่ะ
1 ถึงวันที่ 7 ค่ะ รวมแล้วก็ 1 สัปดาห์พอดีเลยนะคะ ในการแจกโรงบุญครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการทำบุญอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะพี่ปุ้ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งในการแจกโรงบุญครั้งนี้นะคะพี่ปุ้ยก็ได้เริ่มตั้งแต่วันที่
ค่ะ
1 ถึงวันที่ 7 ค่ะ รวมแล้วก็ 1 สัปดาห์พอดีเลยนะคะ ในการแจกโรงบุญครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการทำบุญอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะพี่ปุ้ย
ค่ะ ค่ะจุ๊บจิ๊บคะพี่สงสัยมากเลยนะคะงานแต่ละงานของเรานี่คะเยอะแล้วก็หนักมากด้วยค่ะแล้วก็ การทำงานแต่ละครั้งนี่ก็ไม่มีค่าตอบแทนแล้วอะไรคะที่เป็นพลัง สำหรับการทำงานของเราในครั้งนี้คะ
ค่ะพี่ปุ้ยคะอะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับจิตใจของเรานะคะ
ค่ะ
ที่พร้อมที่จะเสียสละเพื่อส่วนรวมนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะทำบุญเพื่อบ้านเมืองค่ะ เพราะว่าในการทำงานแต่ละครั้งนะคะ เราก็เต็มใจที่จะทำค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือการรายงานข่าวคราวความเคลื่อนไหวจากพุทธสถานราชธานีอโศกนะคะสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ ปุ้ยแล้วก็จุ๊บจิ๊บขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ
เจริญธรรมสำดีค่ะ